แทนที่ดู Netflix อยู่ที่บ้าน
โอ้ดูจนเบื่อแล้วพี่
มีหยอกล้อครับมีหยอกล้อกันฮะ ครบชุด
ไม่ยอม
อันนี้คือโซนป่าไผ่นะครับ
โหนี่สถานีแรกนะย่าหยาแบบชอบมากอะม้าลายใช่ม้าลาย
วันนี้เราก็จะพาน้องย่าหยานะไปซาฟารีเวิลด์นะครับหลังจากที่คุณพ่อซุ่มสอนตัวคำศัพท์หนึ่งคำศัพท์นะครับคือ ยีราฟเนี่ย
คำเดียวเองเหรอพ่อ
ยีราฟปีหนึ่งได้คำเดียวอ่ะเชื่อปะยีราฟเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพอย่าหยาไปเจอตัวจริงน่ะจะพูดยีราฟไหมไหนย่าหยาสิยีราฟนั่นยากอยู่นะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเจอตัวจริงจะยีราฟยีราฟหนีไหมนะโอเคครับเจอที่ซาฟารีครับ
โอ้โห อะไรเนาะ ม้าลาย ม้าลายใช่ม้าลายหนูชอบไหมคะม้าลาย ม้าลายชอบไหมคะ
อยากชอบไหม
ชอบไหมคะ ย่าหยาชอบไหมคะชอบไหมลูก ม้าลาย ชอบม้าลายเหรอลูกโอ้โหใช่ลูกม้าลาย ม้าลายใช่ม้าลายหนูชอบไหมคะ
สถานีแรกนะครับม้าลายครับผมม้าลายเขาเยอะแน่เนาะ
โอ้เยอะเยอะนกเลย
เนาะ เจ๊หยาเราเนี่ยเหมือนถูกสะกดจิตเลยนะครับเพื่อน
โอ้โหถูกสะกดจิตอีกแล้ว
นิ่ง
นิ่ง นิ่งจริงๆอะค่ะ
พ่อขออนุญาตขับไปต่อเนาะ
นี่สถานีแรกนะบ๊ายบายแล้วพ่อดูน้องบ๊ายบาย
นะ เอาบ๊ายบายเอาบ๊ายบาย ก็ไม่มีอะไรมากเพื่อนๆสถานีแรกก็เมมจะเต็มแล้ว เดี๋ <laughs> ยวเราไปดูนะข้างหน้ามีอะไร ก็ไม่มาหลายปีแล้วเนาะเป็น20 ปีแล้ว
เวอร์
ไม่รู้ว่าข้างหน้ามีอะไรเหรอไปดูกันครับ
ล่าสุดฉันมากับพ่อแม่
อย่า
นะ
ใจเย็นลูกใจเย็นลูกใจเย็น เฮ้ยดูแบบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ทันแล้วเอาของไม่อยู่แล้วอะ นกลูกนก นกเออนกนก นก นกค่ะนก
โอ้ยโอ้ย
หยาชอบป่ะนกอะ ชอบไหม ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้หยาด้วย นะกดไลค์กดแชร์ให้หยาด้วยครับ รถของซาฟารีครับดู น่ารักเนอะแอลดูรถดิเพื่อนๆรู้เปล่าว่าทำไมเจ้าที่ซาฟารีหรือว่ารถซาฟารีน่ะต้องเป็นลายม้าลาย
เปิดให้ มันร้อนหนูไม่ร้อน
รู้ป่ะสัตว์อ่ะจะรำคาญม้าลายเพราะลายเห็นลายแล้วมันหงุดหงิดไม่อยากเข้าใกล้อะไรเงี้ย
แล้วลายเสือ
ไม่ได้กลัวนะเจ้าหน้าที่หรือว่ารถเนี่ยก็เลยใช้เป็นลายม้าลาย เพื่อความปลอดภัยครับ เฮ้ยทางม้าลายมาแล้วเว้ย โอ้ทางม้าลายมาแล้วครับ
ร้อนต้องปิดกระจกก่อนร้อน
โว้ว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 ไปไหนครับ ไปไหนกันครับ หนูไปไหนกันครับ ไปไหนอะ เอ้าเป็นชุดใหญ่เพื่อนอุ้ยเล่นมีหยอกล้อมีหยอกล้อ มีหยอกล้อครับมีหยอกล้อกันฮะหนู มาแล้วมาแล้ว ยีราฟเหรอ
แล้วไหนยีราฟหนูเห็นยังหนูพูดยีราฟนี่ยะ
ใช่ยีราฟไหม ยีราฟ ยีราฟอ่ะ ยีราฟ
เห็นป่ะมันก็เคยให้อาหารยีราฟนะเขาก่อน
ยีราฟปะ
ขึ้นไปที่เขาก่อน
ม้าลาย
ยีราฟพ่อ
อ่ะยีราฟ ตอนนี้ก็เนียนละไอตัวนี้ก็เนียนละกาแฟละอ่ะใส่คอแห้งไหม เมื่อกี้เหมือนย่าหยาเขาพูดคำว่ายีราฟมาคำหนึ่งครับแบบชัดมากๆ
เหรอ
แต่ว่าผมอัดถ่ายไม่ทันนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะถ้าเขาน้องเขาไม่พูดแล้วก็ถือว่าวันนี้ภารกิจสำเร็จนะครับ <laughs> ไม่แน่น้องก็อาจจะพูดอีกนะครับ ก็จะพยายามอัดให้ทันแล้วกันพยายามจะเปิดกล้องไว้ตลอดโอเคเนาะ
แรดหนูพูดแรดดิแรดหนูพูดดิแรด แรด โอ้
ข้างหลังเป็นไงบ้างครับแม่จาฟาตื่นเต้นไหมเจอสัตว์
นี่คุณชายนี่ไง
ดูดีใจใหญ่เลยนะดูดิ
คุณชายหลับต่อหนูเห็นแรดเปล่า แรดใช่
เหมือนเราวิ่งมาเกือบ 50% แล้วนะครับ ตอนนี้ที่เจอก็มีแล้วมาแล้ว ม้าลาย
ม้าลายนก
นกแรด
แรดอูฐนกกระจอกเทศยีราฟ กวาง
โซนกวางแล้วครับ โซนกวางแล้ว สัตว์มีสิทธิพิเศษบนถนนห้ามลงจากรถนี่
เห็นกวางปะ
แล้วก็เจอกวางหนึ่งตัวเพื่อน เห็นไหม
กวางไม่อยากให้ลูกใกล้ๆ
กวางตัวนี้แปลกๆนะ
มาแล้วมาแล้วมาอีกฉันดู
เฮ้ย กวาง
กวาง เคยกินอาหารบนรถ
กวาง
กวาง อ่ะเดี๋ยวแม่แกะให้กินจะให้กวางกิน
อ๋อกวางไม่กินลูกกวางไม่กิน โหเพื่อนข้างหน้าบานเลยว่ะ รถอะบานเลยดูดิแทนที่ดู Netflix อยู่ที่บ้าน
โอ้ดูจนเบื่อแล้วพี่
ฮะตอนนี้หนังอะไรเข้านะแอล
ไม่รู้อ่ะไม่ดูละเบื่อ
Netflix อะ แอลดูนะเกาะหาดสวรรค์นะแอลนะ
I Love Island นะ
เออมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอะ
เกี่ยวกับจับคู่ความรักชอบของเกาหลีเกาหลีน่ารัก
เออเกาหลีกับอเมริกานี่เหมือนกันปะ
ไม่เหมือนคือแบบเราแต่โจทย์อะเกาหลีคือแบบว่าไปอยู่เกาะล้าง9 วัน
อเมริกาล่ะอเมริกา
ผมไม่ไกลดูไม่จบเลย4 ซีซั่นแล้วเนี่ย
ติดเหมือนกำลังจะจ่ายเงินขึ้นทางด่วนนะเพื่อนๆการแสดงชุดต่อไปให้อาหารลิง พร้อมโชว์เล็กๆน้อยๆจากย่าหยาลิงหลับ นี่เราจะเข้าเขตอันตรายแล้วนะเพื่อนๆเฮ้ยสัมภาษณ์หน่อยดิ ถามว่าเนี่ยเราพาลูกมาสวนสัตว์อะ แต่ว่าลูกหลับแล้วเรารู้สึกไงบ้างยังอยากดูต่อไหมหรือว่าไง
เฉยๆแล้วอะ
เรารู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าเราเห็นลูกตื่นเต้นเนาะ
อืมใช่
ใช่ไหม กลับเลยไหม
กลับไม่ได้ก็มันถูกบังคับไว้ไงทำไมเขาเรียกว่าเบงกอลอะเสือหรือว่ามันเป็นชื่อพันธุ์
ไม่ เรียกอังกอร์แล้วมันไม่ซ้ำชื่อหนังเลย ยังไม่เจอเลยว่าเป็นกอ
นู่นนอนอยู่ในโพรง
เสือซุ่มแล้วล่ะอันนั้นล่ะ
ดูนกตัวนี้ดิเขาน่ารักเลยอะ
ว้าวรถเสียก่อนนะกดแต่โอ้ยใครมาเสียตรงนี้งานหยาบเลยเนาะ
รถเสียกันนะ
ไปเพื่อนนะ
คิดถึงรถไอออมแหละ
ทำไมอ่ะ
รถเสียงเลย
ออกรถเสียตลอด
<laughs> ขอพัดพิงเหรอ เออถ้าเรารถเสียเนี่ยเอารถมาลากเข้าในนี้ได้ไหม
กรุณา
นะ <laughs> ครบชุด
แป๊บนึงนะ
แล้วเขาถามว่าทำไมต้องซื้อรถลากรถเสียบ่อย
เมื่อกี้
อ๋อเพื่อนเอางี้ผมรู้ทริคแล้วถ้าตรงไหนมีเสือเนี่ยเขาจะมีรถเจ้าหน้าที่จอดประจำจุดตรงนั้นนะครับเขาดูแลความปลอดภัยเจอแล้วเสือเบงกอล2ตัว นี่เป็นคู่รักกันเป็นคู่รักกันดูเพื่อนโคตรเยอะมากครับ เป็นดงอะ เข้าไม่ถึงจริงเพื่อนฮิปโปเห็นปะน่ารักมากเลย
อ้วนนะ
คือเห็นแต่อยู่ในน้ำนี่อยู่บนบกแล้วตัวสะอาดมากๆเลยครับ
เอออ้วนเนาะ
มากินอาหาร
ตับเลยอะดูดิ
เขาน่ารักกว่าหมูอีกอ่ะ โอ้โอ้โอ้
โอ้เซเซเซ
โอ้ยเลื่อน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 ฮิปโปมันอยู่ในน้ำได้นานไหมอ่ะ
ประมาณ80วัน
เขาหายใจยังไงอ่ะ
หายใจทางเหงือกไงตอนนี้เราก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับ นะ แนะนำนะครับใครที่เข้ามาจุดนี้ก็ เข้าน้ำมาใหม่เรียบร้อย
เดี๋ยวจะออกไปหาห้องน้ำหน่อย ปั๊ม
ไม่เรามาตรงนี้
กิน ข้าวไหมพอ เจอแล้วครับหมีควาย หมีควายในตำนาน นี่ครับควายป่าแอฟริกา อันนี้คือโซนป่าไผ่นะครับ ท่ามกลางธรรมชาติ ทางซ้ายและขวา ต้นไม้ที่เรียงราย สูงอยู่เหนือหน้าหัวเรานะประมาณ3 เมตรได้โอ้โอเคเรามาสรุปเวลากันหน่อยเราเข้ามาตอนกี่โมงนะ
บ่ายโมง15 นาทีค่ะ
ตอนนี้บ่าย 3 โมงตรงนะครับ
โอ้โห ตรงเป๊ะอะเข้ามาชั่วโมง45 นาที
แต่ว่ามันช่วงเทศกาลไงก็เลยคนเยอะนิดนึงนะครับ
ใช่
ยังไงแล้วก็ยังเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยว ในกรุงเทพด้วยนะที่น่าสนใจที่ยังไงก็ต้องมานะครับ ถ้าเรามีเวลาหน่อยเนี่ยเข้าไปดูพวกสัตว์น้ำนะเห็นว่ามีโซนใหม่นะโซนเลยนะ
มารีนพาร์ค
คลิปนี้ก็เป็นทริปที่เราพาย่าหยาจาฟาคุณย่านะครับมาเที่ยวซาฟารีเวิลด์ก็มาดูสวนสัตว์บนรถแล้วก็มีความตั้งใจมาดูยีราฟนี่แหละ แต่ว่ายีราฟต้องลงนะก็เลยไม่เป็นไรเนอะเดี๋ยวครั้งหน้าเราไปแก้ตัวกันใหม่ที่
ซาฟารีพาร์คกาญจนบุรี
ขอบคุณมากครับที่ดูพวกเราสวัสดีครับ
ไม่มีคนแล้วว่ะบ่าย 3